พี่แขนยาวเลย แขนยาว เฮ้ย ตัว ตัวไม่อยู่ตรงนี้เว้ยแต่แขนแม่งยาวมาก
เชี่ยมือไอสัตว์เป็นมือเลย
มือ
เป็นมือเลยไปขึ้นไปดู ขึ้นไปดูไอ้นี่หว่าโปเกมอนนี่หว่าเนี่ยมันขึ้นไม่ได้นะทุกคน
มันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้ มีใครอยู่ไหมเฮ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พี่หมวย พี่หมวย มีใครอยู่ข้างบนไหมเฮ้ย ไอทิศมึงมาอยู่ในนี้หรือเปล่าไอทิศเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ก็ไม่กำลังหาอยู่เธอเธอเธอผลักประตูออกไป เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย
อะไร
มือ
เฮ้ย
ขึ้นขึ้นได้ไหม เออยันดีๆ เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นด่วนขึ้นด่วน
มา
พี่หมวยขวามือขวามือเงยหน้าแล้ววิ่งเข้าไปในห้องวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
เฮ้ย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ
เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงนะ
ชี้ผู้หญิงตัวสูงเลย
เป็นผู้หญิงตัวสูง เฮ้ย ไป เฮ้ยเฮียมันผู้ชายหรือผู้หญิงเธอ
เกือบตกจริงๆทุกคน
เฮ้ยเราลงข้างล่างก่อน ลงลง
โอ้โห ไอ้เหี้ย
มีคนเดินอยู่บนบ้าน
ไม่เป็นพี่สิ
มี
เป็นตัวเลยพี่
มีคนเดินอยู่บนบ้าน
บันไดขึ้นทางไหนวะ